เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ เราจะไปเข้าบ้านยักษ์กันนะคะ ว้าว ยักษ์นอนกลนด้วย สวยมากๆเลยค่ะ <laughs> เราชอบมากๆ ติดห้องแอร์ด้วยค่ะ <laughs> หนาวด้วยค่ะ แต่ก็พอทนไหว ต่อไปเราก็จะมานั่งชิงช้ากันนะคะ สนุกมากๆเลย บักกะโตนน้องเราก็มาเล่นด้วยค่ะ ชื่อโอโซน <laughs> น้องน้อยของเราก็มาเดินจับมือกับปู่ย่า อ้าวถอดออกเลยค่ะ ฮ่าฮ่าตลกมากเลยช็อตนี้ ตัดภาพมาที่เรากับมามีค่ะ <laughs>
อ่าเล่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 
ตอนนี้เรากำลังจะขดเอออะไรที่นะคะไปขึ้นสไลเดอร์หิมะค่ะเป็นสไลเดอร์น้ำแข็ง เดี๋ยวเราเตรียมตัวลงมาเลยนะคะ เรายังไม่ได้ลงมานะคะเรายังอยู่กับมามี่อยู่ เดี๋ยวเราจะลงไปแล้วนะอู้เราลงไปกับมามี่เลยค่ะมามี่ลงก่อนตอนที่ไม่บอกเราเลยสนุกมากๆเลยค่ะ ตัดภาพมาที่เราเล่นสวนน้ำ Dream World ค่ะ หนูจะไปว่ายน้ำนะ ว่ายน้ำกันค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สนุกมากเลยอันนี้ระดับเท่าไหร่เนี่ยทำไมมันเตี้ยจัง หนูบอกป๊าป๊าว่าหนูจะขึ้นไปสไลเดอร์นะป๊าป๊าอย่าลืมถ่ายคลิปหนูด้วย หนูจะสไลด์ลงมาแล้วนะคะ หนูบอกป๊าป๊าอีกว่าว่าหนูจะสไลด์อีกนั่นเอง <laughs> สนุก หนูเล่นอีกหนูก็สไลด์อีกได้ค่ะ หนูสไลด์ลงมาแล้ว โอ้ my god อุ๊ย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  หนูจะมาดำน้ำให้ดูนะคะ หนูดำเก่งไหมคะพี่ๆ หนูอยากสไลด์อีกหนูเลยขึ้นไปอีกค่ะ โอ้เมื่อไหร่ตัวเองจะสไลด์ลงมาเนี่ย สไลด์ลงมาแล้วสนุกมากเลยค่ะ ชอบมาก ดำน้ำอีกแล้วเรา บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้จบกันแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ